ร้อนจังเลย น่าวันนี้นะครับ อากาศถือว่าดีนะครับ ถ้าจะล่องเรือยอชต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อากาศแบบนี้ทะเลแบบนี้ท้องฟ้าแบบนี้ถือว่าเป็นอากาศที่ดีนะครับ เหมาะสำหรับการล่องเรือยอชต์ล่องเรือยอชต์เนี่ย มันก็คือการใกล้ชิดธรรมชาติ ก็คือไปเที่ยวตามเกาะตาม อะไรที่เขาดูปะการังกันอะดู สิ่งที่มันแปลกตาคือเดินทางทางเรือนะครับ แล้วก็ไปแวะเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้นะครับ เพราะนั้นเขาจะไม่ติดหรูกันก็คือจะอยู่ในห้องแอร์เงี้ยก็น้อย เพราะว่าการอยู่ในเรือยอชต์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็อยู่ข้างนอกเรือ คือเรือมันนำพาเราไปมันสะดวกสบายก็จริง แต่เวลาพอไปถึงที่แล้วเราก็ต้องออกมาสัมผัสธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่นอนแม่งทั้งวันเลยในเรือ มันก็ไม่มึงนอนโรงแรมก็ได้ มึงนอนบ้านก็ได้ ไม่ต้องมานอนเรือนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือท่าเรือหนึ่งใน Phuket นะครับ ซึ่งเป็นท่าเรือที่มี ผมเรียกว่ามันเป็น private มากเลยนะที่เนี่ย เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นกึ่ง มันมีทั้ง มันเป็นลากูนดีกว่า นี่ดูนะฮะที่ท่าเรือนะฮะ เห็นเรือไหม เรือแล้วก็จะมีพวกคอนโดอยู่นะฮะ รอบเลยนะฮะ รอบเลยนะครับ ดูเลย อ่ะกลับมานี่กลับมานี่ แล้วก็เนี่ยที่ผมนั่งอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นโซนร้านอาหาร ร้านที่เขามีบริการพวกไวน์แชมเปญอะไรต่างๆนะฮะ เป็นร้านอาหารฝรั่งฟิวชั่น แล้วก็ชมวิวไป วิว ก็ดูวิวจิบเบียร์ดูวิวได้กินไวน์ได้อะไรได้ เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวไม่ได้ยิน นะก็ถือว่าเป็นที่นั่งที่ชิลอีกที่หนึ่ง ซึ่งวิวแบบนี้มันไม่ได้มีทั่วไปนะฮะ ในกรุงเทพมันก็ไม่มี นะ หรือแม้กระทั่งใน Phuket เนี่ย ท่าเรือบางท่าเนี่ยเขาก็เป็นท่าที่ ค่อนข้าง private เขาจะไม่ให้เข้ามาใกล้เรือมาก เพราะเรือแต่ละลำเนี่ยราคามันสูงมาก กลัวแม่งใครเมาตีกันอะไรเหี้ยโยนขวดเข้าไปลงเรือเขาทีหนึ่งชิบหายเลย <laughs> นะ ก็เก็บไว้เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งใน Phuket แล้วกันนะ ท่าเรือนี้ชื่อท่าอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ มารีน่า Phuket Marina นะครับ ก็จะมีนะฮะร้านอาหารอยู่รอบๆเลย ก็จะมีร้านอาหารด้วย รอบๆเลยก็คือสามารถ มาถ่ายรูปมาเที่ยว ที่นี่ได้นะครับ ก็ ในตึกในโซนคอนโดเนี่ยเขาก็จะมีร้านอาหารบริการมีร้านทำผมมี service อย่างอื่นเยอะแยะมากมาย ที่สำคัญคือมันเป็นที่จอดเรือยอชต์ นะฮะที่เป็นเรือส่วนตัวซะส่วนใหญ่นะที่นี่เขาจะไม่ค่อยได้ให้เช่ากัน นะ ก็มาเที่ยวมานั่งเล่นอะไรได้ ชิลๆสวยดีแปลก ผมว่ามันเหมือนเมืองนอกมากเลยนะที่เนี่ยมันเหมือนที่กรีซ กรีซเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ที่คาสบังกาอะไรเงี้ยแต่ว่าในนั้นเขาจะสวยกว่า มันเป็นท่าเรือยอชต์เหมือนกันแต่นั่นเขาเป็นเมืองเลยแล้วก็โอ้โหผมชอบนะเวลาไปที่พวกนี้ผมรู้สึกดีอ่ะ เมืองไทยก็ต้องที่นี่นะ Phuket นะครับที่พัทยาก็ยัง ไม่เท่าไหร่แต่ที่นี่ work สุดละ ไปต่อที่อื่นกันดีกว่าหาอะไรแดก